ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เอ่อหกโมงครับผม ผมก็จะปล่อยตัวผู้นะครับ ไปไปจับมาละ ไปจับจากจากที่เอ่อ ที่เก็บตัวผู้นะครับผม ก็ ก็จับมาแล้ว เดี๋ยวจะผสมนะครับผม ตอนนี้ปล่อยตัวเมียลงไปแล้ว ตั้งแต่ตอนสี่โมงเอ้ยตอนห้าโมงห้าสิบเนาะ เอ้ยตอนสี่โมงห้าสิบเออพูดผิดนะครับ ก็คือตอนนี้เขาก็อยู่นิ่งๆเงียบๆนะครับผม ก็คือเขาสำรวจเอ่อพื้นที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็จะทำการปล่อยตัวผู้นะครับ นี่ครับ ตัวผู้ผมก็จับมาแล้วนะครับ ตัวผู้ สังเกตนะครับผมก็คือเขาจะตัวเล็กกว่าตัวตัวเมียนะครับ ตัวผู้ที่พร้อมผสมพันธุ์นะครับอย่าลืมนะครับผมตั้งแต่เก้าเดือนขึ้นไปนะครับ น้ำเชื้อเขาจะดีนะครับ แล้วแข็งแรงนะครับ ก็ สังเกตถ้าเกิดเขาพร้อมผสมพันธุ์นะครับเวลาเวลานั้นเราเอามือสอด สอดสอดเข้าไปในระหว่างขาหน้าทั้งสองข้างเขานะครับ เขาจะหนีบหนีบมือเราไว้นะครับ แต่พอดีผมไม่ว่าง แต่ก็เคยทำคลิปไว้อยู่ครับผมเพื่อนๆลองหาลองหาดูลองหาเออดูได้นะครับผมอยู่ในคลิปของผมนะครับ ที่เขาพร้อมผสมพันธุ์นะครับผมจะให้ดูตัวผู้ ตัวผู้นะครับผม อ่าเพื่อนๆสังเกตครับผมใต้คางครับเห็นไหมครับสีดำมีทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็สังเกตนิ้วโป้งครับผมนิ้วนิ้วโป้งเขาจะออกสีแดงนะครับเขาพร้อมผสมพันธุ์ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยตัวผู้ลงนะครับผมคืนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อึ๊บ เราคอยมาดูครับว่าตัวผู้จะโอเคนะครับผม ก็คือปล่อยตัวผู้ลงแล้วครับผม นะครับ คราวนี้เขาก็จะใช้เวลาในการในการที่จะทำความรู้จักกันนะครับก็คือเราก็ไม่ไม่ไม่ได้กวนเขาแล้วผมก็อาจจะเป็นกลางคืนอาจจะมาส่องดูสักสักเล็กน้อยนะครับ ว่าเขาจะเข้าคู่ไหมนะครับ ก็สำหรับตัวผู้ก็จะประมาณนี้ครับผมไม่ได้มีทำ ฝนตกฟ้าร้องอะไรนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมดูดูครับ